กว่า 16 ปีที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ภายใต้การบริหารงานของ AOT เปิดให้บริการในฐานะเป็นประตูสู่ประเทศไทย ต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขในทุกการเดินทาง ทุกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แม้วิกฤตที่ผ่านมาจะส่งผลกระทบไปทั่วโลก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังคงแข็งแกร่ง และมุ่งพัฒนาเพิ่มศักยภาพเพื่อวางรากฐานที่มั่นคง ให้กับธุรกิจการบินและโลจิสติกส์ของไทย เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาการให้บริการอยู่เสมอ เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบาย และมั่นใจในมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล และพร้อมเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการรับผิดชอบสังคม และสิ่งแวดล้อมเป็นหัวใจสำคัญ ก้าวสู่ปีที่ 17 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่จะร่วมกับทุกภาคส่วน ในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน ในฐานะท่าอากาศยานหลักของประเทศ ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ